สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่เป็นคลิปแรกครับ ที่เฮาสิมาเปิดเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง ระบบแสงสีเสียงจอ LED ครับ นี่พี่น้องป๊าด
เล่นให้แน่เล่นให้อีกแน่พุ่นอ่ะ
หลังจาก
ทุกคนฟาดหมดเลย
ที่รอคอยมานานครับ
อันนี้ไม่ใช่เพชรนะครับ อันนี้คือทับทิมเหรอ เพชร
<laughs>
พุ่นอ่ะ ใช่ฝากคอมเมนต์เลยเยอะๆเลยนะคะ เป็นยังไง
หลังจากที่รอคอยมาโดนครับพี่น้องสมกับการรอคอยครับพี่น้องปื๊ดพุ่นน่ะเหลี่ยมยาบยาบ
ปะโทษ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 
โอ้ยพี่น้อง
ว้าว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 
มีบักไงกุ้มขึ้นมาบ่ได้พี่น้องครับ
<laughs>
บักไงกุ้มก็มีบัด
ปีนี้เรามีบักไงกุ้มด้วยนะครับ
คนไหนถ่ายคลิปนะครับ4 ทุ่มค่อยปล่อยนะครับ ที่มีฉากเวทีนะครับ
นี่ครับ
4 ทุ่มนะครับค่อยปล่อยได้นะครับ
โอ
ถ่ายไว้นะครับ
้
แต่ว่า4 ทุ่มค่อยปล่อยนะครับ
เจอกัน4 ทุ่มครับป๊าด
หลังจาก4 ทุ่มนะครับ ผลงานการแสดงหน้าเวทียังไม่ถ่ายนะครับ แต่ว่าถ่ายเวทีได้นะครับ โชว์อะไรต่างๆ เรายังไม่ปล่อยนะครับ
นี่ครับเพชรเหลี่ยมยาบยาบโอ้
เดี๋ยวช่องใหญ่จะเป็นตัวปล่อยเองนะครับ
พี่น้อง
ว่าจะให้โชว์ไหนอะไรยังไง เป็นการPRประชาสัมพันธ์ของทางวงนะครับ แต่ว่าอนุญาตให้ถ่ายเฉพาะเวทีสำหรับคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะฮะ บอกพี่น้องขอบคุณเลยครับ 24
พี่น้องครับ เขากลุ่มปิดได้เลยครับพี่น้องป๊าดไปแล้วเพชรแบบสะท้อนเป็นสะท้อนครับพี่น้อง ระบบไฟแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการสมกับการรอคอยครับ
โครงสร้างได้รับฉันทานุมัติจากซอนะครับ หลังจากที่เราถกกันเป็นเวลาประมาณโดนเติบ ทุ่มงบประมาณ บอกตัวเลขได้ป่ะครับ เฉพาะโค้งเนี่ยเบิร์ดไลน์ไปเลย
เฉพาะโค้งกับเฮียล้านนะคะ
ครับโครงสร้างเป็นล้าน
เฉพาะไอ้ตัวนี่เด้อค่ะไอ้เฉพาะตัวอันหมองนี่เด้
ครับ เฉพาะโครงทัดที่เราไม่เคยเห็นนี่
เฉพาะหมองหันเด้แล้วก็อันนี้อีกต่างหากเด้อค่ะ
ครับ แล้วก็
น่าจะล้านต้นๆนะคะ
อันนี้
อัน ที่เป็นโครงเฉพาะโครงมัน
ราคาของยังสำนีแต่ว่าราคารถขนมาเท่าไหร่ครับ
อยาก แล้วรถอีกวันที่ต้องออกรถเพื่อที่แบบ
มายกอันนี้
มายกอันนี้
โดยเฉพาะ
แมนค่ะ
ครับ
เนี่ยจัดให้เลย
เฉพาะเป็นโค้ งอันนี้ประมาณ5 ล้านครับ
อ๋อ
ปลา
ทั้งรถ
รวมรถ
รวมทั้งหมด
ปลา
ทั้งรถเพื่อการนี้นะครับเนี่ย
แม่ เพื่อเฮ็ดอันเนี้ย
ครับ ขาแมงมุมเนี่ย
แม่น
ขาแมงมุม
โอ้ย
เออสุดยอดครับ
แม่ค่ะ
คือจะฟ้าเลยขนาด
ฝากพี่น้องไม่กำลังใจซอยนุชโดยการเข้า
ต้องมา
เบิ่งครับป๊
กลุ่มปิด
ต้อง
าด
รัวๆเลยแล้วก็ ตรงนั้นแล้วก็ส่งให้ด้วยนะนี่
ป๊าดพี่น้อง อือหือ
มาเลยค่ะวันนี้ว่างเด้อ
ตามคลิปต่อไปครับผม
แล้วส่งเบอร์มา
ป๊าด ซีนไฟจากพี่พลคำครับแล้วสานต่อด้วยจานเบนครับ
โอ้สุดยอดเลยครับกินไฟครับโอ้
โอ้เพียพี่น้องนี่
อยากออกงานแล้ว อยากออกงานแล้วเพราะว่า ปีนี้กระโดดลูกโตแล้วหัว ปีนี้กระโดดลูกโตแล้วหัวแบบยายได้ ปีนี้หลานขอให้เธอปีนี้หลานขอให้เธอ ปีหน้ากันยังไงปีเขา ขอให้เธอใช่ไหม
นี่ครับพี่น้อง จากที่เฮารอคอยมาโดนครับ นี่ ได้ทายแล้วได้ทายแล้วได้ทาย สู่พี่น้องประชาชนเบิ่งแล้วครับ โอ้ ขอบคุณซีนไฟสวยๆจากพี่พลครับเนี่ย ดูแลทั้งวงหนึ่งและวงสอง โอ้ บอกได้เลยครับว่าอลังการแน่นอนครับ สมกับ ราคาที่ เจ้าภาพจ้างไปงานแน่นอน
เจ้าภาพเจ้างานครับพี่น้องครับ
วันที่24นี่ครับเขากลุ่มปิดเลยครับพี่น้องโอ้ คนนะ บอกเลยครับ วันที่24นี่อลังการงานสร้างแน่นอน อย่าลืมเข้ากลุ่มครับ ตอนนี้กลุ่มปิด อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเฮาครับ มื้อนี้มีไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ระบบจอครับ
อันไหนฮะ นี่ฮะ
นี่ครับพี่น้อง ใครบอกว่า Transformer ครับ ต้องมาเบิ่งหน้าเวทีครับ นี่เหลือแต่สิแปลงร่างครับเวทีเฮา
ตอนนี้เรา <coughs> เปรียบเสมือนเราอยู่ต่างดาวนะครับ ตอนนี้
<laughs> พี่น้องเบิ่งเพชรครับ เพชรที่อยู่
เหมือนเราอยู่
นี่ครับ เพชรที่อยู่หน้าจอครับ
ต่างดาวนะครับไปชม นอกโลกเลย
นึกว่าลอยออกมาจากจอเลยครับ
โอ้มาแล้วครับเพชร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  ครับเพชร
บาดพี่น้อง เบิดคลิปนี้บอกได้เลยครับว่า โอ้โหกับปาดปาดปาด
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ครับมื้อนี้ คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้อง บอกเลยครับ ว้าว ว้าวตั้งแต่โชว์แรก จนโชว์ปิด จนฮอด คนละครับล่ำเลืองครับ
ใหญ่เขาปรับปรุงในพี่น้องเขาเป็นใต้คลิปใต้คลิปนะครับก่อนเปิดฤดูกาลใต้คลิปเลยครับ
เพียครับพี่น้องเวทีแบบเต็มๆครับ เดี๋ยวนี้ทีมไลฟ์เราก็กำลัง ครับกำลังสิ ไลฟ์สดครับ
ที่เป็นโต
ตัวนี้เป็น
เป็นคล้ายๆ
ตอนนี้นะครับ ไหว้พระกันมานะครับยัง กำลังเดินทางมานะครับ
ได้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง เราสิซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ
เห็นหน้านักดนตรีชัดๆ
เท็กเจอร์ ของลาย
เฮ้ย
ของนี่ครับ
ไปไทยเหงาจนว่าฮอดปิดจบพุ่นละ คลิปเดียวมาจาก4 โมง
ว้าว
สารคดีไหม สารคดีแสงสีเสียง
ด้วยตัวเองนะครับอยากให้มาสัมผัสมากๆอยากมาสัมผัสอยากมา
ไม่รู้กันกันในบ้าน
นี่ครับพี่น้อง
เนาะ ทักไปแล้วอาจารย์เนาะ เป็นไปได้อย่างพี่น้องมาเบิ่งเวทีจริงนะครับแต่ว่าขั้นพอสามารถมาได้อีกครับ
วันที่24นี่อย่าลืมครับพี่น้อง
49 บาทบัญชีเดิมมัน
หน้างาน ถ้าอยากได้ feel บรรยากาศที่อลังการงานสร้าง
พร้อมลั่น
หน้างาน ครับพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลก
ณสนามกีฬากลาง
งานการแสดงด้านหน้าเวที
บ้านแพง
คลิปนี้ ฝากพี่น้องสำนี้
หรือผู้ใดมาบ่ได้นะครับก็สามารถเบิ่งความอลังการงานสร้างได้ที่กลุ่มปิดนะครับ ราคาบัตร 149 บาทนี่ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้เฮามานี่ครับ มาเปิด ฉาก เวทีแสงสีเสียงให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ